Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's move on to our fourth fight tonight, Thailand versus Israel. คุณผู้ชมก็มาลุยกันต่อเลยครับกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ในมวยคู่ที่สี่ของรายการนักชกไทย เจอกับนักชกชาวอิสราเอลครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing an Israeli warrior fighting out of the blue corner, twenty years of age, training at Kitty Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Cannon Owen. Ladies and gentlemen, introducing an Israel warrior fighting out of the blue corner, twenty years of age. He representing Kitty Muay Thai Gym, Cannon Owen. And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He representing Buriram Province, twenty-four years of age, training at Hit Boxing Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for หนึ่งสยาม Hit Boxing Gym. Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Buriram Province, twenty-four years of age, หนึ่งสยาม Hit Boxing Gym.
เราเดินทางมาถึงคู่ที่สี่ของรายการครับหนึ่งสยามฮิตบ็อกซิ่งยิมครับห้าสิบสองกิโลกรัมต่อพิกัดให้แคนนอนโอเว่นนักชกจากอิสราเอลห้าสิบสามกิโลกรัมครับหนึ่งกิโลกรัม
ฝ่ายแดงครับหนึ่งสยามฮิตบ็อกซิ่งยิมวัยยี่สิบสี่ปีครับมีชื่อจริงว่านายชินวัฒน์เจ็ดรำจากอำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เก็บตัวไปซ้อมอยู่ในค่ายมวยฮิตบ็อกซิ่งยิมครับที่กรุงเทพมหานครโดยมีคุณเอ็มฮิตบ็อกซิ่งยิมเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
คู่นี้นั้นเนื่องจากกระดูกประสบการณ์นะครับหนึ่งสยามต้องต่อให้หนึ่งกิโลกรัมระหว่างห้าสิบสองกับห้าสิบสามกิโลกรัมคู่นี้ปุ๋ยกลาม้าบินครับสนับสนุนรางวัลแผลแตกแล้วก็รางวัลน็อกเอาท์นะครับปุ๋ยกลาม้าบิน
ปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรงครับ
โอ้น็อกหรือว่าแตกได้แจกทันทีครับ
เอาละครับนักชกฝ่ายน้ำเงินครับฮะ แคนนอนโอเว่นครับวัยสิบแปดปีจากอิสราเอล ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยคิตตี้มวยไทยครับมีดาบไหมรวมโชคเป็นผู้จัดการ
อือหือ นานๆเราจะเห็นนักชกจากอิสราเอลสักครั้งนะครับ
ที่เคยเห็นก็มีเจ้า นักชกจากสิทธิ์มนชัยครับสองพี่น้องนั่นถูกถือว่าเป็นนักชกที่
อือหือ
ไอ คิว ดีครับ
ต้องบอกว่าหลักเหลี่ยมสายตาฝีมือยอดเยี่ยมเลยครับสองพี่น้อง
ตระกูลเดวิสันครับ
เดวิดสันครับ
เจ้าเปเล็กครับ
อืม
นี่แฟนมวยคุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดีตอนนี้ก็กลับไปที่อิสราเอลก็คงจะอีกไม่นานครับได้มาวาดอะไรแน่นอน
เออ สัญญากันแล้วว่า จะต้องมาที่ ต่อยที่แม็กซ์สเตเดียมให้ได้แล้วก็อยากจะต่อยรายการซุปเปอร์ไฟท์ครับตอนนี้ไปสร้างกระดูกก่อน
ครับผมก็ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้แหละครับมวยแบบนี้ต้องรีบๆจัดครับ
นะครับ ต้อง ต้อง อืมต้องบอกว่าเป็นความฝันของนักชกทั่วโลกครับที่จะมาต่อยที่ แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยแห่งนี้ครับ อย่างคู่ที่ผ่านมานี่ติมอร์เวนาไลเนนจากฟินแลนด์นี่ก็มีความฝันอยากจะมาต่อยที่แม็กซ์สเตเดียมแห่งนี้ครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะตั้งหน้าตั้งตารอครับว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมาอีกครับทางด้านติมอร์เข้าตาเหลือเกินครับลีลาการชก
อ่า ใช่ครับ น่าจะกลับมาสร้างสีสันได้อีกครั้งเลยครับ น่าเสียดายที่ตีตั๋วเครื่องบินมาชกนะครับ แล้วก็ต้องรีบกลับครับ เอาละครับ ยกแรกของหนึ่งสยามกับแคนนอนแคนนอนนั้นเดินหน้าทันทีแล้วครับนักชกจากอิสราเอล พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับแคนนอน โอ้กระแทกหมัดแย็บซ้ายเล่นงานหนึ่งสยามหน้าสะบัดไปเหมือนกันครับ
โอ้นี่นะครับขึ้นชื่อว่าอิสราเอลนี่เชื้อสายยิวนี่ ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องมันสมองครับพี่อ้นครับ
ความฉลาดความฉลาด
นี่แหละครับแหมต้องยกให้เลยครับ
แม่ฉลาดไม่ฉลาดนี่โอ้โห ตอนนั้นนี่ต้องบอกว่ามีประวัติศาสตร์แล้วครับ
ครับผมอย่างเช่าเปเล็กที่ชกไปของสิทธิ์มนชัยนี่การันตีผลงานเป็นอย่างดีครับเป็นนักมวยต่างชาติที่เหลี่ยมมวยไม่แพ้มวยไทยครับไม่ได้ชกด้วยพละกำลังแต่ชกด้วยเหลี่ยม
เออ อืม มันสมองครับนี่แหละครับทิ้งหมัดขวาเจอแข้งซ้ายสวนเลยครับ พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับ แคนนอน โยกพยายามจะสร้างจังหวะครับหนึ่งสยามนั้นจังใจเย็นอยู่
นี่นะครับดูเหลี่ยมดูทรงแล้วก็ประเภท ไอ คิว ร้อยเรียกว่าเจ้าเล่ห์เหมือนกันครับทางด้านน้ำเงินยืนมวยนิ่งๆมีขยับโยกหลอก
พยายามจะเบียดเข้ามาตบด้วยฮุกซ้ายแล้วถีบด้วยแข้งซ้าย
นี่แหละครับมาแล้วครับลีลาแม่ไม้มวยไทยเริ่มครบสูตรเริ่มขยับนี่ครับกล้าเข้าไปแทงซ้ายดื้อๆ
โอ้โห
ฮ่า
ไม่ธรรมดาครับคุณเหมือนคิดจังหวะแกก้าวเข้าไปแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ แม่กระแทงดื้อๆเลยครับ
โอ้ไม่หันระวังตัวนี่ไม่หันไม่ได้เกรงหน้าท้องนี่มีสิทธิ์จุกมีสิทธิ์หล่นได้ง่ายๆครับ
อืม พยายามพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับ หนึ่งสยามนั้นยังนิ่งๆอยู่ครับพยายามจะเน้นที่ซ้ายหน้าแล้วครับหนึ่งสยามปักด้วยศอกซ้ายแคนนอนล็อกในหนึ่งสยามกดแขนไว้แคนนอนพยายามจะใช้เหลี่ยมครับ เอาละครับล็อกได้แล้วครับแต่ยังตีไม่ถนัด
อืมนี่แหละครับฮ่าจนถึงตอนนี้นี่เหลี่ยมมวยนี่ก็ยังสู้กับนักชกมวยไทยเจ้าตำรับได้เป็นอย่างดีครับแคนนอน
อืม แคนนอนโยกเข้าหาแล้วครับ ขยับวางแข้งหนึ่งสยามพยายามจะตบด้วยหมัดหนึ่งสอง วางซ้ายหน้าแล้วครับหนึ่งสยามขยับเข้ามาดูครับจังหวะตัดล่างใช้เหลี่ยมสวยเลยครับ
โอ้ยจังหวะล้มลงไปครับ กรรมการเบรกเกมบอกว่า จังหวะเบรกเกมได้ก็ต้องเบรกครับเพราะว่ามวยไทยนี่เป็นการต่อสู้ของลูกผู้ชายครับพี่อ้นครับ
อืม ขยับเข้าหาต่อแล้วครับแคนนอน ไม่สนแล้วปักด้วยศอกซ้ายจังหวะล็อกในพยายามจะขวางหน้าเลยครับ หนึ่งสยาม แคนนอนล็อกโอ้ยแกล็อกแล้วตีด้วยเข่าขวาเลยครับ
ลอยตีทั้งตัวครับเอาละครับธรรมดาที่ไหนแล้วมวยแบบนี้แม่เขาบอกว่ามวยต่างชาตินี่เป็นมวยที่เรียกว่ามีจุดบกพร่องคือลูกเข่าครับแต่ยกเว้นคนมันคนหนึ่งนี่หมดยกที่หนึ่งก่อนครับเดี๋ยวมาสู้กันต่อ
อืม
Muay Thai Fighter.
ผู้ชมกลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับ นี่คือคู่ที่สี่ของมวยไทยไฟเตอร์ครับประจำวันจันทร์ที่เจ็ดมกราคม แม่อย่างที่คุณเหมือนคิดเรียนเลยครับว่านักชกจากอิสราเอลนั้นไม่ธรรมดาและก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
นี่แหละครับ
จังหวะก้าวเข้ามาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายแล้วเดี๋ยวมาดูช็อตที่วงในครับนี่ครับโอ้โห แกลูดลงมาแล้วลากมาแล้วเด้งด้วยเข่าขวาเลยครับดูครับ เอาละครับอย่างนี้ต้องบอกว่าสนุกแน่นอนครับ
กลับมาสู้กันต่อในยกที่สองครับของคู่ที่สี่แคนนอนเปิดฉากมาโจมตีมีมีศอกทักทายไว้ก่อนครับทัดมาลาเข้าไปตรงๆ
ล็อกในพยายามจะเหน็บด้วยเข่าขวาแล้วครับแคนนอน
ครับการมวยสบายๆครับ
อืมระบบการป้องกันตัวก็ดีครับดูครับแล้วล็อกในเอาแล้วครับลูดออกมาตีแม่เจอเหลี่ยม
จังหวะนี้ <laughs> ยังไว้ทันครับท่านสยามเอาแล้วครับแคนนอนเดินเข้าหา
อืม พยายามพยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับหนึ่งสยามเจอแข้งขวาของแคนนอนปักศอกขวาสวนเลยครับ
แคนนอนเดินต่อครับหวดแข้งขวาดึงสยามหาจังหวะดึงตัวแล้วก็หวดแข้งขวาเอาคืน
อืมพยายามมาเสียบด้วยขวาเลยครับแคนนอนแม่แกเสียบดื้อๆเลยครับ เอาละครับแคนนอนตบด้วยฮุกซ้าย หนึ่งสยามวางแข้งซ้ายสวน แคนนอนโยกเข้าหาเลยครับ
ไล่จีไล่เบียร์ครับแคนนอนหนึ่งสยามก็หาจังหวะรอโต้เอาละครับเกมดูเดือดที่ครั้งหนึ่งแคนนอนเดินเกมสุดสปีดครับตอนนี้
โอ้โหแกก้าวมาเสียบด้วยเข่าขวาดื้อๆเลยครับและตีด้วยเข่าขวาเลยครับแคนนอน
ครับหนึ่งสยามนี่ต้องชิงเดินครับถอยไม่ได้ตอนนี้เอามีศอกเปิดทางเข้าไปก่อนจับในได้แคนนอนเด้งตี
โอ
เด้งตีทีหนึ่ง้โอ้โหมาแล้วครับนี่นี่คือเขาบอกว่า
ย
แหกกฎอีกข้อหนึ่งของนักมวยต่างชาติก็จะบอกว่าวงในไม่ดีครับ
อืม
แต่ต้องยกเว้นคนนี้ไว้คนหนึ่งครับทางด้านแคนนอน
โอ้ดูครับแกลูดลงมาแล้วโอ้ล็อกในได้เหนียวแล้วลูดมาเสียบด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าขวาเลยครับ
โอ้โหเป็นมวยเข่าอาชีพไปแล้วครับทางด้านแคนนอนโอเว่น
เออ อื หนึ่งสยามเบียดเข้ามาแคนนอนล็อกในหนึ่งสยามพยายามจะเหน็บด้วยเข่าเจอเข่าขวาสวนแล้วนี่ครับเสียบด้วยเข่าซ้าย กดลงมา อ่า ล็อกได้ลากลงมาพยายามจะใช้เหลี่ยมเลยครับหนึ่งสยาม
เอาละครับลงลุกคุกคานด้วยกันครับมาสู้เกมกันใหม่ เกมปะทุขึ้นมาครั้งหนึ่งในช่วงปลายยกที่สองครับ
แคนนอนถีบซ้ายแล้ววางแข้งขวา ล็อกในพยายามจะใช้เหลี่ยมเลยครับหนึ่งสยาม
ขยับเดินเร็วครับทางด้านหนึ่งสยามแคนนอนล้วงลำตัวตัดกำลังไว้ก่อนหนึ่งสยามจับในได้เด้งตีแคนนอนลุดมาทางตร้งๆโอ้ยเข่าซ้ายมาแล้วครับ
โอ ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยไม่ตั้งกำแพงนี่ปัญหาเกิดแน่นอนครับหนึ่งสยามแม่ไปยืนตั้วตรงรับข่าวแบบนี้ไม่ดีครับ
โอ อืมขยับเข้ามาพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายล็อกในได้กดลงมาเสียบด้วยขวาเลยครับแคนนอนเสียบขวาอีกแล้วครับแกยัดไส้แต่ละดอกดูครับเสียบซ้ายแล้วตั้งกำแพงคาไว้เสียบซ้ายอีกแล้ว
โอ้โหนี่ครับซ้ายทีขวาทีมาเป็นชุดมาเป็นละลอกครับนักชกฝ่ายน้ำเงิน
โอ้โหเสียบสนุกเหลือเกินครับแคนนอน ขยับเข้ามาล็อกในได้เสียบด้วยขวา อ่าหนึ่งสยามพยายามจะโต้เลยครับ
ครับแม่ ลงลุกคุกคานไปด้วยกันครับ
หมดยกที่สองครับ
Muay Thai Fighter.
โอ้โหต้องยอมรับเลยครับว่านักชกจากอิสราเอลรายนี้ครับจำชื่อเขาไว้ให้ดีๆครับแคนนอนโอเว่นครับจากอิสราเอล ห้าสิบสามกิโลกรัมแม่ เข่าในนั้นเหนียวแน่นเลยครับไม่แพ้นักชกไทยเลยครับ โอ้แล้วเล่นงาน หนึ่งสยามจนออกการอ่อนให้เห็นเลยครับ อือหือ มีแค่เหลี่ยมเท่านั้นครับที่ยังสู้นักชกไทยไม่ได้ครับแต่ดูครับจังหวะกดลงมาลากมาแล้วเด้งจังหวะเด้งจังหวะเสียบของแกนี่ทำได้ดีครับ ยกที่สามครับ
มายกนี้นี่ทางด้าน แคนนอนนี่จับในเลยครับแม่มั่นใจว่าสู้ได้กับเหลี่ยมเข่านี่แหละครับตีเป็นตีครับตอนนี้
อืมฮึ แกมีลูกทีเด็ดเลยครับตีไปตีมานี่เดี๋ยวจับตาดูดีๆครับแคนนอนเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวาครับแล้วล็อกใน หนึ่งสยามพยายามจะโต้ด้วยเขาเจอเข้าขวาแล้วดูครับจังหวะล็อกของแกล็อกได้เหนียวล็อกได้แน่นเลยครับ
แม่จังหวะล็อกแล้วเด้งตีครับทำได้เรียกว่าหมดจดงดงามครับทางด้านนักชกฝ่ายน้ำเงิน
อืมฮึ
หนึ่งสยามนี่ต้องมีการบ้านมาสู้ครับตอนนี้ต้องพลิกตำราอีกด้านหนึ่งมาสู้แล้วต้องดูว่าจะเอาตำราไหนมาสู้ครับเอาละครับหนึ่งสยามจับได้ได้มีเด้งตี
โอ้โห โอ้โหแล้วดูครับจังหวะแกกดลงมาแล้วเด้งด้วยเข่าขวานี่ทำได้ดีครับแคนนอน
โอ้ แคนนอนนี่ปล่อยให้หนึ่งสยามตีได้ทีเดียวครับที่เหลือนี่ก็เอาคืนแบบทบต้นทบดอก
อื ขยับมาวางซ้ายหน้าเลยครับแคนนอนโอ้โหหนึ่งสยามเบียดเข้ามาแคนนอนไม่สนแล้วครับ
โอ้โหหนึ่งสยามรับไปเยอะๆนี่ดูว่าน้ำมันเกลี้ยงถังหรือเปล่าครับ
โอ้ย
เอาอีกทีนึงครับ แม่ไม่ยกบังหรือเปล่า
ไม่บังอย่างนี้นี่ก็เหนื่อยเลยครับดูครับจังหวะวางซ้าย มาอีกแล้วครับแข้งซ้ายโอ้โห
โอ้แกคิดอะไรของแกครับลูกนี้ไม่มียกบังนี่ ซ้ายแน่นๆเน้นๆโอ้โหตายแล้วครับแบบนี้
โอ้ย โอ้ พยายามจะรอสวนด้วยหมัดครับแต่เจอแข้งนี่ ยั่วไปทั้งตัวเลยครับ โอ้โห ดูครับจังหวะเตะจังหวะเสียบของแคนนอนครับ
มาแล้วครับแข้งซ้ายทีขวาทีดักเสียบซ้ายเสียบขวาแคนนอนโอ้ยมั่นใจมากขึ้นครับแข้งซ้ายเติม
โอ้โหจังหวะเตะซ้ายของแกทำได้ดีเลยครับเออ หนึ่งสยามตบด้วยฮุกซ้ายแต่ เสียหลักไปเองครับ
เอาละครับเดินเบียดครับหนึ่งสยาม แต่บอกว่าอาวุธที่ออกมานี่ต้องมียกบังบ้าง
โอ้
แข้งซ้ายนะครับไม่ใช่นุ่นไม่ใช่สำลี
เออ รับเยอะๆนี่ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองครับที่รับแล้วจะรวย
โอ้รับโบนัสรับได้ครับแต่รับแข้งรับเข่านี่ต้องมียกบังครับ
โอ้ยมาอีกแล้วครับแข้งซ้ายโอ้แลกกันสนุกเลยครับแคนนอนอ้าวเจอเหลี่ยมของหนึ่งสยามเข้าไป
เอาละครับพอจะมีลูกแก้เขินได้บ้างครับแล้วหนึ่งสยาม
โอ้ยแคนนอนเน้นที่แข้งซ้ายเลยครับขยับเข้ามาอย่างที่คุณเหมือนคิดเรียนเลยครับว่านักชกจากอิสราเอลนั้นเป็นมวยฉลาดอ้าแล้วครับเจอตัดล่างแล้ว
เอาละครับทีมงานฝ่ายแดงพยายามกระตุ้นลูกทีมครับว่าต้องเปิดเกมมากกว่านี้ครับเอาละครับจะไปรีรอนี่วันเวลาจะหมดไปเรื่อยๆครับ
อืมแคนนอนโยกเข้ามาเจอที่ พยายามจะเน้นที่หมัดแล้วครับ เอาละครับล็อกในได้แคนนอนตีด้วยขวาทันที
โอ้โห จนถึงปลายยกสุดท้ายนี่แคนนอนก็ยังบินตีได้สบายๆครับนี่แสดงว่าฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีครับ
อือหือ โอ้แล้วครบสามยกครับ โอ้ดีครับดูครับแกกดแกลูดมาแล้วตีเลยครับแม่ทรงเดียวเหลี่ยมเดียวกับโพแก้วขนจางชลบุรีเลยครับ ดูครับจอ ขุนเข่าคีมล็อกครับ แล้วจังหวะวางซ้ายของแกนี่จับจังหวะได้ดีครับ เออหนึ่งสยามนั้นพยายามจะรอรับแล้วพยายามจะสวนด้วยแข้งหมัดขวาแล้วครับแต่ดูครับช้าไปแล้วครับ เออนี่ครับจังหวะเกี่ยวได้แล้วพยายามจะตัดล่าง เอาละครับลุ้นกันต่อบนเวทีครับ
Alright, ladies and gentlemen, the fighter prize สนับสนุนโดย ปุ๋ยตราม้าบิน
ปุ๋ยตรามาบิน ปุ๋ยแรงพลังม้า ปุ๋ยม้าพลังแรง
Fighter for blue and red corner ปุ๋ยตราม้าบิน Both fighter reach ninety degrees or they both receive the fighter prize. ปุ๋ยตราม้าบินครับแจกรางวัล Fighter Prize ให้นักชกทั้งคู่ครับ Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Cannon Owen.